วนกลับมาที่ฝั่งของนางเอกค่ะซอนโอก็คือแบบว่าขยี้ถามนางเอกหนักมากว่าสรุปยังไงเธอได้บอกเรื่องโล่กับฮยองหรือเปล่าแต่ทว่านางเอกเนี่ยก็ยังคงไม่ตอบค่ะซึ่งก็ทำให้ซอนโอที่เห็นแบบนั้นก็ได้พูดต่อค่ะว่าเฮ้อเธอยังไม่ได้บอกสินะทำไมหรอกลัวว่าฮยองจะรู้หรือไงว่าเธอยังชอบฉันอยู่อาจารย์ก็คือแบบว่าความมั่นหน้าตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งก็คือยังไม่หมดนะจ๊ะนางเอกที่ฟังก็ถึงกับบอกเลยค่ะว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะซอนโอคือตอนเนี้ยเรื่องทั้งหมดมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับนายแล้วที่ฉันมาหาไบรอันชอนวันนี้ก็เพื่อฮยองฉันต้องการเอาโล่ออกเพื่อที่ฉันจะสามารถทำให้โล่ของฮยองดังได้ต่างหากซอนโอที่ฟังนะคะก็ไม่เชื่อค่ะไม่จริงเธอโกหกเธอยังชอบฉันอยู่คิมโจโจซึ่งพอพูดจบนะคะก็ปรากฏว่านางเอกก็ไม่ได้สนใจค่ะก็ได้เมินเดินหนีซอนโอออกมาเลยทีนี้นะคะซอนโอที่หัวเสียหนักมากก็ได้ทำการเดินตรงไปหาไบรอันชอนต่อทันทีแล้วก็ได้บอกไปว่านี่คุณรู้บ้างไหมว่าตลอดสี่ปีที่ผ่านมาชีวิตผมต้องพังมากแค่ไหนเพราะไอ้โลบ้าๆนั่นแต่ไบรอันชอนที่ฟังก็ไม่ได้สนใจค่ะประมาณว่าแบบเรื่องของมึงมันไม่เกี่ยวอะไรกับผมอยู่แล้วซึ่งซอนโอนะคะก็เลยแบบเออได้งั้นฉันจะเอาเรื่องนี้ไปบอกกับนักข่าวฉันน่ะก็อยากรู้เหมือนกันนะว่าพวกนักข่าวจะพากันพูดยังไงก็คือแบบพูดขู่ไบรอันชอนไปอีกจ้าแต่ไบรอันชอนนะคะก็ยังไม่สนใจอยู่ดีงั้นก็เชิญเลยครับไปบอกนักข่าวได้เลยแต่คุณซอนโอก็คิดดูดีๆแล้วกันนะว่าถ้าบอกไปแล้วมันจะส่งผลดีกับตัวนางเอกหรือเปล่าซอนโอนะคะก็ปรี๊ดขึ้นเลยค่ะพุ่งเข้ามากระชากคอเสื้อของไบรอันชอนแล้วก็บอกไปว่าอย่าได้บังอาจมาพูดชื่อนี้ขึ้นมาอีกตัดมาที่นางเอกที่ตอนนี้ก็ได้ออกมานั่งรอรถเตรียมที่จะกลับบ้านและในระหว่างที่กำลังนั่งรอรถอยู่เนี่ยนะคะเธอก็ได้ไปเจอเข้ากับฮเยยองที่ก็แบบว่าเพิ่งเสร็จกิจกลับมาจากทำธุระที่เรือนจำพอดีฮเยยองนะคะก็ได้ทำการเดินมาส่งนางเอกกลับบ้านค่ะในระหว่างทางนางเอกก็ได้ทักถามฮเยยองค่ะว่าเออแบบวันนี้เป็นยังไงบ้างทำงานยุ่งไหมวันนี้นายดูเหนื่อยๆนะซึ่งฮเยยองนะคะก็ตอบกลับไปค่ะว่าอ๋อก็ไม่นะคือแบบว่าวันนี้ฉันนอนพักอยู่ที่ห้องทั้งวันเลยก็คือแบบว่าพูดโกหกนางเอกไปอีกจ้าโดยที่ก็ยังไม่รู้เลยนะว่านางเอกอะรู้เรียบร้อยแล้วว่าแกไม่อยู่ห้องไอ้เจ้าฮเยยองนางเอกนะคะก็ได้ทำการถามย้ำไปอีกรอบลองเชิงดูค่ะว่าเอ้าหรอวันนี้นายอยู่ห้องทั้งวันเลยหรอซึ่งฮเยยองนะคะก็ตอบกลับคำเดิมไปค่ะว่าเออใช่วันนี้ฉันอยู่ห้องทั้งวันเลยจนกระทั่งฮเยยองที่เดินทางกลับมาถึงห้องพักของตัวเองแล้วก็ปรากฏว่าถุงสตรอเบอรี่ค่ะนางได้เหลือบหันไปเห็นถุงสตรอเบอรี่ที่นางเอกเนี่ยเป็นคนซื้อมาให้แล้วก็แขวนไว้อยู่ที่หน้าประตูเออคือแบบหน้าในตอนนั้นก็คือเหวอมากในใจก็คือคิดแล้วว่าชิบหายแล้วกูทีนี้ วันต่อมาค่ะฮเยยองนะคะก็ได้ทำการแวะมาหาแม่ของเขาที่บ้านของซอนโอก็ได้ทำการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องที่เขาไปเยี่ยมพ่อที่เรือนจำนะคะซึ่งพอพูดคุยกันไปได้สักพักอยู่ดีๆแม่ของฮเยยองก็ร้องไห้ออกมาซึ่งสาเหตุที่เธอร้องไห้นะคะก็ไม่ใช่อะไรค่ะสงสารฮเยยองที่ต้องมามีพ่อเร็วๆแบบนี้แม่ขอโทษนะลูกแต่ฮเยยองที่ฟังนะคะก็ไม่ได้ว่าอะไรค่ะจนเมื่อพอฮเยยองที่กำลังจะเดินทางกลับจูจูซอนโอ ที่บังเอิญอยู่บ้านพอดีก็ได้พูดทักเขาขึ้นมาค่ะว่าแบบเฮ้ยมานี่ทั้งทีไม่คิดที่จะมาทักทาย say hi กันบ้างเลยหรออะไรแบบนั้นซึ่งพอพูดจบฉากก็ได้ตัดมาที่ซอนโอที่ก็ได้ทำการพูดสารภาพบอกกับฮยองไปแล้วนะคะว่าเออเมื่อวานเนี้ยฉันได้เจอกับโจโจด้วยนะนายไม่อยากรู้หรอว่าเราสองคนคุยเรื่องอะไรกันแต่ฮยองนะคะก็ตอบกลับไปค่ะว่าไม่อ่ะฉันไม่อยากรู้จนกระทั่งซอนโอก็ได้พูดต่อว่าจนถึงตอนนี้โจโจก็ยังทำให้แอป Love Alarm ของนายดังไม่ได้อยู่สินะฮยองนะคะก็ตอบกลับไปค่ะว่าเออก็ใช่แหละแต่ถึงอย่างนั้นฉันก็ไม่สนใจหรอกนะฉันรอได้จนกว่าโจโจจะพร้อมที่จะเปิดใจให้กับฉันโอ้โหหล่อมากก็คือในตอนนี้เหมือนกับว่าฮยองยังคิดว่าที่แอปไม่ดังก็เป็นเพราะว่านางเอกไม่ได้ชอบตัวเองอะไรแบบนั้นนะคะซึ่งจริงๆแล้วหารู้ไหมว่าที่แอปไม่ดังอ่ะก็เป็นเพราะว่านางเอกมีโล่ปิดกั้นความรู้สึกหลังจากนั้นฮยองก็ได้แวะมาหานางเอกที่ร้านมินิมาร์ทต่อค่ะก็ได้ทำการเข้ามากอดบอกขอโทษนางเอกไปค่ะว่าเออแบบฉันขอโทษนะที่โกหกเธอเมื่อวานจริงๆแล้วฉันอะไปที่ที่หนึ่งมานางเอกที่ฟังนะคะก็เข้าใจค่ะไม่ได้ว่าอะไรจนฮยองนะคะก็เลยได้พูดต่อจริงๆวันพรุ่งนี้อ่ะฉันก็ยังคงจะต้องไปที่นั่นอยู่อีกนะยังไงเธอก็ช่วยรอฉันจนกว่าจะถึงตอนนั้นจะได้ไหมนางเอกที่ฟังก็พยักหน้ารับค่ะจนกระทั่งเช้าวันต่อมาฮยยองที่กำลังเดินทางไปที่เรือนจำก็ปรากฏว่าเจอนางเอกยืนรออยู่ค่ะซึ่งนางเอกเนี่ยนะคะก็คือแบบมีความอยากที่จะ support แฟนเบาๆก็ได้บอกฮยยองไปว่าฉันน่ะไม่รู้หรอกนะว่าช่วงนี้นายมีเรื่องเครียดอะไรอยู่แต่ฉันน่ะก็จะคอยอยู่เคียงข้างนายเสมอนะว่าแล้วทั้งคู่ก็ได้ตัดสินใจเดินทางไปที่เรือนจำด้วยกันจนเมื่อพอฮยยองที่ได้เข้ามาเยี่ยมพ่อของเขามาที่เรียบร้อยแล้วนะคะพ่อของเขาก็ได้ทำการพูดถึงเรื่องเอกสารที่ฮยยองต้องเซ็นให้ขึ้นมาค่ะว่าแกจะมาที่นี่อีกทำไมวะรีบๆเซ็นเอกสารให้ฉันสักทีสิฉันจะได้ออกไปจากไอ้คุกเวรนี่สักทีซึ่งเอกสารที่ว่ามันก็คือเอกสารขอยื่นทันบนค่ะที่เขาแบบเป็นสาเหตุที่ทำให้ฮยยองของเราต้องเครียดนั่นเองก็คือฮยยองอ่ะยังลังเลอยู่ค่ะว่าจะเซ็นไม่เซ็นดีคือแบบอีกใจนึงเขาก็เป็นพ่อแล้วว่ะแต่อีกใจก็คือพ่อแม่งก็เลวทำร้ายแม่จนต้องเข้าคุกนะคะจนสุดท้ายนะคะฮยยองก็ตัดสินใจที่จะไม่เซ็นค่ะและนางเอกนะคะที่ยืนรอฮยยองอยู่ข้างนอกพอเห็นว่าฮยยองได้เดินร้องไห้ออกมาก็ไม่รอช้าค่ะรีบวิ่งเข้าไปปลอบทันทีตัดมาที่ฝั่งของซอนโอแล้วก็ยุกโจกันบ้างค่ะที่ก็แบบว่าตั้งแต่วันที่ไปงานเลี้ยงที่แบชชับวันนั้นทั้งสองคนก็ดูจะไม่ค่อย happy กันเท่าไหร่ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องมันก็มีอยู่ว่าในวันนั้นนะคะยุกโจที่ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวเสร็จกำลังจะโทรหาซอนโอนะคะแต่ก็ปรากฏว่าโทรยังไงก็โทรไม่ติดค่ะและประกอบกับในตอนนั้นนะคะยุกโจเธอก็ได้เหลือบไปเห็นนางเอกเข้าพอดีค่ะก็เลยเข้าใจทันทีแล้วว่าสองคนนี้ต้องกลับมามี something กันอีกแน่ๆซึ่งรอบนี้นะคะมันก็ทำให้ยุกโจไม่ทนแล้วค่ะตัดสินใจพูดกับซอนโอไปเลยว่าฉันคิดว่าเราสองคนคงไปต่อด้วยกันไม่ได้แล้วล่ะค่ะสรุปแล้วก็คือซอนโอโดนบอกเลิกอีกแล้ว แล้วก็ตัดมาที่กึนมีบ้างค่ะทีนี้ ที่ก็แบบว่าติดต่อกับ ซี ดี จี ได้แล้วนะคะ เธอก็ได้ทำการบอกกับ ซี ดี จี ที่ก็ยังไม่รู้นะว่าใครเขาว่า
ไป
คือแบบฉันต้องการให้คุณการปลอมจำนวนคนตกหลุมรักในแอป
ทำ
Love Alarm ให้กับฉันหน่อยอะค่ะ แต่ทว่า ซี ดี จี ที่ได้ฟังคำขอแล้วเนี่ยนะคะ ก็ได้ตอบกลับกึนมีไปค่ะว่า เฮ้ย ขอแบบเนี้ยมันจะดูไม่มีความพยายามเกินไปหรือเปล่า เอาอย่างนี้ไหมล่ะ ถ้าเกิดว่าคุณทำให้คนมาตกหลุมรักคุณได้ได้ครบสิบคนแล้วแล้วก็ ผมก็จะยอมช่วยคุณก็ได้ พอพูดจบ ซี ดี จี ก็ได้ทำการส่งแอปแอปหนึ่งที่มีชื่อว่า Love Alarm Go มาให้กับกึนมีนะคะ ซึ่งก็จะขออธิบายให้ฟังนิดนึงก่อนว่าแอปเนี้ยมันจะเป็นแอปที่แบบว่าจะแสดงตำแหน่งของคนที่มีสิทธิ์แอบชอบเราในอนาคตนะคะ ย้ำว่ามีสิทธิ์นะ ซึ่งภารกิจของคุณกึนมีนะคะ ก็คือว่าเธอจะต้องทำให้คนเหล่านี้ที่อยู่บน map มาตกหลุมรักเธอให้ได้ครบสิบคนนะคะ แล้วก็ตัดมาที่ไบรอันชอนที่ตอนนี้ก็เหมือนจะมาค้นอะไรบางอย่างที่ห้องทำงานเก่าของหนุ่มเนิร์ดนะคะ แต่ทว่ายังไม่ทันที่จะได้ทำอะไรได้มากค่ะ จู่ๆเลขาของเขาก็ได้โทรเข้ามาพอดี ก็โทรมาบอกว่า เออคุณไบรอันคะคือตอนนี้เราแย่แล้วค่ะ คือทางตำรวจเขาสงสัยว่าคดีฆาตกรรม อาจจะเกี่ยวพันกับบริษัทแอป Love Alarm ของเราก็ได้ คือทางตำรวจเขาต้องการรู้ข้อมูลเพิ่มเติมจากเราอะค่ะ ซึ่งพอพูดจบนะคะ ฉากก็ได้ตัดมาที่ตอนเช้าค่ะ นางเอกที่กำลังเดินทางไปเรียนตามปกติ ก็ปรากฏว่าระหว่างทางเธอก็ได้เหลือบหันไปเห็นรถของซอนโอค่ะ ที่เหมือนกับว่ากำลังขับสะกดรอยตามเธออยู่อะไรแบบนั้น แต่นางเอกนะคะก็ไม่อยากจะคิดมากค่ะซอนโออาจจะแบบบังเอิญขับผ่านมาแถวนี้ก็ได้ จนกระทั่งนางเอกที่อยู่ห้องเรียนแล้วกำลังนั่งนึกถึงเรื่องของซอนโอ ที่ขับรถสะกดรอยตามเธออยู่นะคะ ก็ปรากฏว่าซอนโอจ้านางได้มาหานางเอกถึงห้องเลยค่ะ คือแบบโจ่งแจ้งมากๆ ซึ่งคนในห้องนะคะก็คือแบบเฮ้ยนั่นซอนโอนั่นซอนโอถ่ายรูปเร็วถ่ายรูปเร็ว ก็คือด้วยความที่ซอนโอเป็นคนดังนะคะซอนโอนะคะก็ได้ทำการเดินตรงเข้ามาหานางเอกทันที ซึ่งพอคนในห้องนะคะที่เห็นแบบนั้นก็พากันงงเลยค่ะ แบบเฮ้ยซอนโอเป็นแฟนของยุกโจไม่ใช่หรอ แล้วเกี่ยวอะไรกับนางเอกอะนางเอกนะคะที่ทนฟังคำนินทาไม่ได้ ก็เลยรีบตัดสินใจเดินหนีออกจากห้องนั้นมาเลยซอนโอที่เดินตามออกมา ก็ได้ทำการบอกนางเอกไปค่ะว่าฉันอะโกรธเรื่องที่เธอมีโรคบ้าๆนั่นมากเลยนะ แต่ต่อจากนี้ฉันไม่สนใจอะไรนั่นอีกแล้วฉันอะจะเชื่อแค่แววตาของเธอ ว่าแล้วซอนโอ ก็ได้เลื่อนหน้าเข้าไปจูบกับนางเอกทันที ก็คือแบบซอนโอไม่แคร์เรื่องโล่แล้วนะคะ จะดังไม่ดังก็ช่าง รู้แค่ว่าเรารักกันก็พอ ง้อ แล้วก็ตัดมาที่เฮยองนะคะทีนี้ที่ตอนนี้ก็ได้ถือแอป Love Alarm ขึ้นมาดู ซึ่งก็ปรากฏว่าชื่อของนางเอกที่เคยขึ้นว่าจะมีสิทธิ์แอบชอบเขาในอนาคต ก็ได้ทำการ fade หายไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ชิบหายแล้วไงทีนี้ และ Love Alarm ซีซั่นสอง อี พี สาม ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ สำหรับใครที่ชอบการสปอยคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ส่วนใครที่ไม่อยากจะพลาดคลิปใหม่ๆ ก็กด subscribe กันไว้ได้เลย ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ